ก็
โอ้
สวัสดีนะครับ สวัสด
โอ้
ี
ย
เพิ่งกลับมาจากสวน จะพามาชมกล้วย กล้วยอะไรนะกล้วยไข่
อะไรเนาะ
กล้วยหอม นะฮะ กล้วยหอม กล้วยหอมหวีนะฮะ หวีสวยๆนะครับ อ่า หนึ่งหวีนะฮะ ยี่สิบสามผลโดยประมาณนะ แม่จ๋า
โอ้โห
หวีละยี่สิบสามผลนะ
ไม่เคยเห็น
ดูนิ้วโป้งผมนะฮะ เล็กไปเลย
ผมเคยเห็นกล้วยแบบนี้
นี่ นะฮะ ขออนุญาตโชว์หน่อยนะครับ
เออมันแตกมันนุ่นตีแตกตีหรืออะไรอะ
นี่นะฮะ อ่า ฮะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการบำรุงกันด้วย เอา นี่นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คน้ำหนักให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นกล้วย กล้วยหอมจากสวนนะ เดี๋ยวเราจะจัดการฮิวมิกกันนะครับ ห้าโล สี่โลแปดมา สี่โลแปดขีดครับ หวีเดียว สี่จุดแปด นะ น้ำหนัก สี่จุดแปด นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ หวีลูกกลมนะครับ ก็ อ่า เป็นกล้วยจากสวนนะ ก็จัดจัด
มาแล้วแต่ตี
จัดกลมๆนะฮะ พร้อมกับมะม่วงสวยๆนะฮะ รอบนี้พ่อเอามาจากตรงไหนวะลูก นี่เหรอ ไม่ใช่วะ นี่นะ วางไว้ก่อน อ่า ลูกสาวบอกว่าวางไว้ก่อนนะฮะ อ่า ลูกสาวบอกว่าวางไว้ก่อน อ่า ค่อยๆ ค่อยๆทยอยตัดนะครับ ค่อยๆทยอยตัดนะ เป็นกล้วยที่ เริ่มนะครับ เริ่มใส่ฮิวมิก เริ่มใส่ปุ๋ยนะฮะ อินทรีย์ชีวภาพนะครับ สูตรไอยเรศนะ สูตรไอยเรศใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้จะโชว์ว่าเป็นผลงานยังไม่กล้าพูดเต็มปากนะ เพราะว่า กล้วยมันเริ่มออกก่อนที่เราจะหว่านนะ เดี๋ยวเรา รอสัก อ่า เป็นกล้วยนอหลังนี้แล้วกัน นอนนอหลังชุดนี้นะฮะ กล้วยนอหลังๆนะ เดี๋ยว เขาออกมาประมาณไหนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปโม้กันนะ กล้วยสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ผิวก็ค่อนข้างจะนวลนะฮะ แต่ว่ารอบนี้มีแตกนะ มีแตก ผมมั่นใจว่ามันแก่จัดในสวนหรือว่ามันขาดน้ำหรืออะไรก็ไม่รู้อะ เพราะว่ารอบขึ้นมันไม่ ไม่ค่อยจะทัน ก็เดี๋ยวจะลองใส่ไอยเรศนะครับ เป็นฮิวมิก นะ ฮิวมิก ไอยเรศปรับปรุงดิน เพื่อที่อาจจะช่วย ถนอมเรื่องการแตกนะ มีการแตกกันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองไปใส่นะครับรอบนี้นะฮะ ที่เราใส่ไว้เนี่ยยังไม่ได้อาทิตย์นะ ยังบอกว่าเป็นผลงานไม่ได้นะฮะ เพราะว่าอาจจะงามมาจากนะฮะอย่างอื่น แล้วเดี๋ยวเราจะ ลองมาปรับปรุงดินกันนะ เดี๋ยวเรา อ่ะ <laughs> วี วีนี้นะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามผล <laughs> นะฮะ นี่นะฮะ กล้วยสวยๆนะ เพื่อนๆดูตามนะครับ ยี่สิบสามผล เดี๋ยวเราจะลองไปนะ สองร่องนะ ไม่เยอะ สองร่องนะครับ ใส่กันไว้สองร่องนะ อ่า ค่อยๆทยอยตัดไปนะครับ อ่ะฝากให้ติดตามนะครับ ผลงานกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แล้วก็ฮิวมิกชนิดเม็ดนะครับ ตาไอยเรศนะครับผม ขอบคุณครับ